MPP Accessory อุปกรณ์เสริมมือถือสายพันธุ์ไทยแท้ 063-379-1111 086-998-6899 จัดจำหน่ายโดยเจ๊จูเสือป่า
ครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งอาจารย์
ครับ
ครับก็เดี๋ยวมาเข้า
ค่ะใช่
ปีชง
ครับที่เราสงสัยกันเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมมันชงกันได้ทุกปี
อืม
อือฮึ
มันชงเอาไว้หากินหรือเปล่าพวกหมอดู
อือฮึ
มันเป็นยังไงครับอาจารย์มันชงได้ทุกปีจริงๆเหรอหรือว่าเห็นเขาบอกกันว่ามันจะชงแค่รอบ4ปีทุก6 ปี 12
12 ปี
อ่า
ปี มันเป็นยังไงครับอาจารย์
คืออย่างนี้ฮะ คนจีนเนี่ย เวลาเราจะแบ่งออกมาเขาเรียกว่า4ปีแห่งเคราะห์เราต้องพูดคำว่า4ปีแห่งเคราะห์ก่อน
อืม 4 ปี
เราเดิมไม่เรียกว่าปีชงเขาเรียก4 ปีแห่งเคราะห์
ครับ
อืม
นะ4ปีแห่งเคราะห์มีอะไรมั่งมีขัก ขักแปลว่าอึดอัดหรือ
ค่ะ อ๋อ
เจ้าปีสมมติปีนี้ปีมะโรงเขาเรียกว่าขัก นะเป็นปีที่เจ้าตัว
มะโรง
ปีปะทะปะทะหรือภาษาชาวบ้านภาษาแต้จิ๋วเขาเรียกว่าชง
ค่ะ ชงอ่า
ก็คือปีจอ
อือหือ
อันนี้คือคู่มวยคู่เอกคือคู่ปะทะ
ปีนี้เหรอครับปีนี้
ใช่ปีนี้เลย
ค่ะ
ปี67นี่
แล้วมันจะเป็น pattern 4ปี4ปีอยู่แล้ว
ครับ
มันเป็น pattern อยู่แล้ว3รอบวนเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้พอขัก ชง
ชง
แล้วก็ เด้งขึ้นมาก็จะเป็นปีเฮงเฮงเฮงในที่นี้คือปีที่มีผลที่ไม่สมพงกัน
อ๋อไม่ใช่เฮงนะอาจารย์
เฮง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 กับเฮงต่างกัน
เฮงเฮงเฮง ต่างกันครับ
นะแล้วก็มาไห่หรือผัวอีกปีหนึ่งก็คือปีเฮงก็คือปีแพะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ไห่หรือผัวจะเป็นปีฉลู
อืม
อืม
มันจึงเรียกว่า เขาเรียกว่า4ปีแห่งเคราะห์
ครับ
อืม
นะก็คือมีขักชงเฮงผัว4ปีนี้คนจีนรู้หมดเวลาเราขึ้นดวงโป้หยีซี่เถียวนะคือขึ้นดวงจีนเนี่ยถ้าสมมติในเสา4ต้นเนี่ยมันมีขักมีเฮงมีชงมีผัวเนี่ยเราจะบอกได้เลยว่าคนคนนี้เช่นสมมติดวงวันเป็นดิถีไปขัดกับดวงปีเป็นเฮงกับดวงปีเราจะบอกว่าลูกคนเนี้ยกับพ่อกับแม่เนี่ยไม่
ค่ะ อืม
enjoy กันละหรือ
อืม
ไปชงกับดวงวันดวงเดือนเราจะบอกเลยว่าไอ้ ลูกคนนี้กับพี่น้องไม่ enjoy กันละหรือไปชงกับเวลาเราจะบอกเลยว่าเพื่อนฝูงลูกหลานมึงชีวิตไม่เพราะฉะนั้นมันมีมาในตำราอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ขักเฮงชงผัวเนี่ยมันเป็นเขาเรียก4ปีแห่งเคราะห์มันจะถูกจัดเป็น pattern แบบนี้เช่น ปีธาตุดินทั้งหมดก็คือ มะโรงจอฉลูและแพะ
ค่ะ
นะอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชวด เถาะ มะเมีย แล้วก็ ละกา นะอีกชุดหนึ่งก็จะเป็น กุล ขาน Mahasang และวอก4ชุดนี้เขาเรียกมีภาษาจีนเรียกว่าบอกกีจือเฮง นะเซียงแซจือเฮงแล้วก็ บ่อเชงจือเฮงเขาจะเป็นชุดชื่อของเขาเป็นแบบนี้
ค่ะ
อันนี้คือ pattern
ครับ
ถ้าคนที่เรียนดวงจีนมาเรียนลึกๆจะเข้าใจ pattern นี้แต่ถ้าคนไม่เรียนดวงจีนจะพูดมั่วไปหมดเลย
อืม
ไปดูในคัมภีร์ได้คือคุณอยากจะให้ข้อมูลอ่ะไม่ว่าแต่คุณไปศึกษาก่อนไอ้ที่มาเนี่ยมันคืออะไรก่อนไอ้ชุด 4อันเนี่ยเขาจะมีบอกกีจือเฮงบอกกีคือ4ปีนี้อย่างเช่นปีเนี้ย4ปีนี้เขาเรียกบอกกีมันเป็น4ขุมทรัพย์ 4ปีเนี้ย
อืม อ๋อ
ที่ไอ้คำว่าชงรวยชงดีคือ4ปีนี้
อืม
อ๋อ
ปีอื่นชงชิบหายหมด
อ๋อ
พูดอย่างหยาบๆในรายการ
อ๋อ
4 ปีนี้มันเป็น4ขุมทรัพย์ธาตุดินเขาเรียก
<laughs>
อ่า
บอกกีจือเฮง
อ่
ค่ะ
นะ
า
แล้วก็เซียงแซจือเฮงเซียงแซก็คือปี กุล
อืม
ปีขาน ปี วอกแล้วก็ปี Mahasang อันนี้เซียงแซ แล้วบ่อเช้งอ่ะบ่อเช้งคือไม่มีความสัมพันธ์กันเลยก็คืออย่างปีที่แล้วปีเถาะ
อืม
ปีละกา
อืม
อืม
แล้วก็ปีอะไรครับปีชวดปีมะเมียไอเนี่ย4ปีนี้ ขาดสะบั้นหันแหลกกันอันนี้เป็นชุด
อ๋อ
pattern ของเขาเพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้ว่าไอ้4ชุดนี้3ชุดนี้มันมาความหมายอย่างไง
อ๋อ อ๋อ
นั่นคือวิถีเราคุยแบบมันๆนะไม่ได้
ครับครับ
แบบให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่านี่คือความเป็นจริงและศาสตร์ความรู้แท้ๆ
อ่ะแล้วก็เข้าชุดนี้ปีนี้ขุมทรัพย์
ใช่มันเป็น4ขุมทรัพย์แต่4ขุมทรัพย์มีดาวจร
อ่
ทุกปีมี
ดาว
อ๋อ
ดาวจรดาวจรคือการแทงเปอร์เซ็นต์ไง
จร
อ๋
อ๋อ
ผมพยายามดูรายการหมอดูทั้งหมดในแผ่นดินผมไม่เห็นก็พูดดาวจรเลย
อ
อ่า
เออ
เออ
จริงๆอ่ะเปอร์เซ็นต์นั้นเกิดจากความหนักเบาของปีนั้นๆคือดาวจร
อืม ค่ะ
ดาวจรเช่นอย่างปีนี้ปีมะโรงเนี่ยมีดาวจรอะไรมีดาวเรืองรองหรือดาวหัวไก่เนี่
อืม
อืม
ยอย่างเงี้ยดาวร้ายของปีมะโรงคืออะไรมีดาวไท่สวยมีดาวอึ่งพวงมีดาวเกี่ยมฮงดาวสตาวุธอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
อันนี้คือดาวจรเมื่อปีที่มีดาวจรหนักเบาเนี่ยมันจึงต้องให้เปอร์เซ็นต์ของความรุนแรงของโทษภัยดาวจรเหมือนดวงไทย
อืม
นั่นคือเปอร์เซ็นต์ต่างหากล่ะมันไม่ใช่ว่าแค่ปะทะธาตุการปะทะธาตุปุ๊บวันทุกราศีจะมีดาวจรที่เสริมเข้ามาในดวงชะตาชีวิตคุณไปเปิดดูได้
อืม
อืม
มันจะมีดาวจรเข้าไปในรายการนั้นเมื่อมีดาวจรปุ๊บมันจึงเกิดน้ำหนักที่ให้คนระวังคำว่าระวัง75บางคนบอกระวัง 100% ต้องตายเลยไม่ใช่คำว่าระวัง 100% เนี่ยคือไอ้ปีปะทะแรงๆเนี่ยเพื่อให้เขาประมาทให้มากที่สุด
อื
อืม
ม
อืม
นึกออกไหมเหมือนคนที่รวย 100% เนี่ยแปลว่าอันนี้ต้องรวยที่สุดในโลกเลยไม่ใช่จริงไหมฮะ
อ่าอืมใช่ค่ะ
และคนที่ชง 100% ก็ไม่ใช่ว่าจะชงหนักที่สุดในโลกจริงไหมฮะ
ครับ
จริงค่ะ
แต่คือหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นและจงอย่าประมาทให้มากที่สุด
อืม
อืม
เราจะเขียนยังไงให้คำว่ามากที่สุดอะ แล้วก็ต้องใช้เปอร์เซ็นต์ตัวนี้บังคับให้เขาไม่ประมาทไงล่ะ
อืม
อืม
นี่คือกุศโลบายธรรม
ครับ
ไม่ใช่พวกปัญญา ที่มาคิดแนวนั้น
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนกับพระพุทธเจ้าบอกว่าอัปมาโทมัจจุโนปะทัง ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย
ถูกต้องครับ
เขาก็ต้องใช้สติการดำรงชีวิตการทำอะไรหยุดคิด1 นาทีหยุดเดิน1 นาทีสติปัญญามันก็เกิดทำให้ชีวิตผิดพลาดน้อยใช่ไหม
ครับผม
อาจารย์คะแล้วปกติเนี่ยในรอบ12ปีคน4ปีเนี่ยคือต้องระมัดระวังเคราะห์กรรม
ถูกต้องที่ผมให้เปอร์เซ็นต์และการที่ให้เปอร์เซ็นต์ของบูรพาจารย์เนี่ยเพื่อให้เขาจะได้ไม่ประมาทในสิ่งนั้นไง
อ๋อ
และจริงๆมันจะมีตัวห้อยท้ายนะว่าอย่างเช่นปีนี้ปีมะโรง 75% ระวังอุบัติเหตุเพศภัยนะเขาจะมีตัวห้อยท้ายไว้อยู่
อ่า
ครับ
ว่า
มันเหมือนกับการที่เรา control ว่ากรมอุตุวิทยาในการพยากรณ์ว่าวันนี้ภาคตะวันออกมีฝนตกกี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อืม
ถูกไหมเปอร์เซ็นต์นั่นคือการบอกว่ามีฝนตกกี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
มันไม่ได้ระบุว่านครนายกอำเภอบ้านอำเภอศรีจุฬาจะตก
อ่า
อืม
30% อันนั้นก็ต้องไปเจาะลึกไปรายวัน
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่เรารู้ว่าภาคตะวันออกก็คือหมายความว่ารวมทั้งนครนายกปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราในแถบภาคนี้ตกกี่เปอร์เซ็นต์เราก็มาระวังเอาเองสิส่วน
ค่ะ อืม
ครับ
จังหวัดไหนจะตกมากตกน้อยเผลอแค่ข้ามถนนไม่ตกอีกฝั่งไม่ตกก็มีเยอะแยะไปก็ไม่เป็นไรถ้าชีวิตเราคิดว่าปีแห่งเคราะห์แล้วเราสามารถดูแลตัวเองปลอดภัยรอดฝั่งถือเป็นความสำเร็จของชีวิตคุณ
ครับอาจารย์ครับแล้วทีนี้ถ้าเราจะนำมานั่งเจาะกันว่าทั้ง12ราศี12นักษัตรอะไรเนี่ยแต่ละปีเป็นยังไงบ้างเวลาไม่น่าจะพอ
อ๋อ
ถูกต้องครับ
เอาหลักๆเลยว่าปีเนี้ยปีไหนราศีไหนปังราศีไหนพังอ่า
เราเอางี้เราเอา4 ปีแห่งเคราะห์ก่อน
อ่า
เคาะนี่คือ
4 ปีแห่ง
ไม่ดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่
4 ปีแห่งเคราะห์เนี่ย ที่เราบอกว่า4 ปีแห่งเคราะห์คือมันมีทั้งมุมบวกและมุมลบในชุดนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ในชุดนี้นะ
อืม
มุมบวกและมุมลบเรามาบอกคนที่เกิดปีมะโรงก่อน
อืม
ทุกรอบราศี
มะโรง
ค่ะ
นะครับจริงๆมันมีรายละเอียดคุณ search เข้าไปในเพจจีเต็กลิม
ดูได้ที่ไหนครับอาจารย์
ที่เพจพุทธฐานจีเต็กลิม
ถ้าจะดูทั้ง12ราศีเข้าไปดูได้เลย
ใช่ครับผมเขียน ใบทั้งหมด12 ปีเกิดแล้วแต่ละปีเกิดมีทุกรอบอายุ
อ๋อ โดยละเอียดเลย
กว่าจะเขียนได้ใช้เวลา2 เดือนไม่ใช่นั่งเทียนเขียน3 ชั่วโมงครับ
2 เดือน อ๋อ
นะเพราะฉะนั้น ผมเขียนให้เพราะฉะนั้นการทำนายดวงชะตาเราเหมือนกรมอุตุวิทยาเราคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนเปอร์เซ็นต์ฝน
อืม
ที่จะตกในภาคนั้นๆเราไม่ใช่จี้ไปที่บุคคลแต่ถามว่าฝนตกแล้วทุกบ้านโดนหมดไหมเพียงแต่โดนมากโดนน้อยว่ากันไป
ค่ะ อ่า
เอาอย่างนี้ดีฝ่าเนาะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการไม่ว่าจะดวงดีและดวงร้ายมันเหมือนฝนที่สาดลงไป ในฤดูนั้น
อืม
อืม
นะส่วนจะโดนมากโดนน้อยอยู่ที่แต่ละพื้นที่
อืม
นะครับ
อืม
ค่ะ
นั้นเราบอกเรื่องของดวงที่ควรระวังก่อนของคนที่เกิดปีมะโรงปีมะโรงปีนี้นะครับ
ค่ะ
75% ที่คุณควรจะระวัง
อืม
ในทางลบก่อน
ครับ
นะ 75% เนี่ยหมายความว่าอะไร1ปีนี้มีดาวไท่สวยดาวไท่สวยเป็นดาวประจำปีที่ส่งผลในเรื่องของสุขภาพ
โอ้
ดังนั้นมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยหัดดูแลตัวเอง
อืม
นะต้องไม่ประมาท
มะโรง
2เรื่องของอุบัติเหตุการเดินทางต่างๆต้องระมัดระวัง2ดาวที่ยังต้องเป็นระวังอีกอันหนึ่งก็คือดาวเกี่ยมพงหรือดาวสตาวุธฉะนั้น
สาตาวุธ
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของมีคมเช่นคนที่ทำงานโรงงานอุตสาหกรรม
อื
นะต่างๆ
อืม
ม
เครื่องจักรเอ่ยของที่มีคมทั้งหลายต้องไม่ประมาท นะครับ
อืม
และที่สำคัญคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยในปี 2567 เนี่ยนะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการเงินนะครับการเงินในที่นี้คือการลงทุนต้องไม่ใจใหญ่
อืม
นะครับให้รู้จักช่าง โอกาสและจังหวะอันนี้คือดาวที่ไม่ค่อยดีตอนนี้เรามาดูดาวดีและดาวเฮงของคนปีมะโรงเห็นไหมมันมีทั้งทุกราศีจะมีสองมุม
อ๋อมีสองมุม
อืม
งั้นเราจะตอบได้ไงว่าราศีนี้เฮงไม่เฮงก็คือดาวจรนี่ไง
อื
อ๋อ
ในทุกราศี
เออเออ
ม
มีทั้งหมดครบ12ราศีคุณไปอ่านดู
อืม
ค่ะ
มีทั้งดาวเฮงและดาวซวยอยู่ในดวงเดียวกันหมดใน
อืม
อ่า
ทุกราศีมีหมด
อ่า
งั้นเรามาดูดาวเฮงของคนปีมะโรงปีนี้มีดาวหัวไก่หรือดาวเรืองรองเนี่ยเป็นดาวแห่งความสามารถแก้ไขปัญหาและมีโอกาสที่ดีงั้นคนปีมังกรเป็นหนึ่งใน4ขุมทรัพย์ปีนี้จะมีโอกาสได้เงินได้ทองมากขึ้นอย่างที่เมื่อกี้บอกขณะเดียวกันที่ได้มากขึ้น
ครับ ก็ต้องระวัง
ต้องระวังที่เมื่อกี้เห็นไหมมันมีดาวจร
ถูก สอดคล้องกัน
มันเหมือนกับคนถูกหวยแต่กับคนเสียทรัพย์อยู่หน้าเดียวกันมันติดกันอย่างนี้เลย
อ่า อืม
อืม
เห็นไหม
อืม
คนถูกหวยกับคนเสียทรัพย์อยู่หน้าเดียวกันเลยหน้านี้ถูกหวยหน้านี้อาจจะเสียทรัพย์ทันทีเลยก็ได้
อื
เออ
ม
มันอยู่ในหน้าเดียวกันฉะนั้นปีนี้คุณเป็นปีที่คุณได้โอกาสดีๆมีจังหวะในการต่อสู้ในโอกาสไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเรื่องของการงานจะมีโอกาสก้าวหน้าแต่ถ้าหากคุณ ประมาทหรือคุณไม่ระวังคุณก็เจอดาวทำร้ายทันที
อ๋อ
นี่คือยกตัวอย่างคร่าวๆของคนเกิดปีมะโรง
ครับ
อ๋อค่ะ
นะครับ ต่อไปเราปีอื่นไหม
ปีจอค่ะอาจารย์
เอาเลยครับ
ปี 100% เลยใช่ไหม
อ่า
ปีนี้ดาวปีจอเนี่ยผมทำไมให้ 100% เพราะคนที่ปีจอเนี่ยไม่มีดาวมงคล
อืม
เป็นปีเดียวที่ไม่มีดาวมงคล
อืม
ปีนี้เหรอครับในปีนี้
จร ใช่ ใช่เป็นปีเดียวที่ไม่มีดาวมงคลเสริม
ไม่มีมงคลเลย ปีจอครับ
ปีนี้เป็นปีเดียวที่ไม่มีดาว
ต้องตัวของตัวเองเลย
ถูกต้องงั้นคนปีจอบอกเอ้ยปีนี้ดีอย่างนี้บอกให้เลยนะคุณออกข่าวคุณทำนู่นทำนี่คุณได้รับผลเอฟเฟกต์รามาเต็มร้อย
อื
โอ้จริงครับปีจอ
ม
นี่เรื่องจริง
มีคนที่ผมรู้จักผู้ใหญ่ที่ผมนับถือปีจอ
อ่า
เดือดร้อนครับปีนี้ไม่มีดาวมงคลพูดแบบเต็มปากเลยนะ
อืม
ต้องช่วยตัวเอง
พยายาม safety ตัวเองแล้วพูดน้อยที่สุดระวังน้อยที่สุดจะไม่เดือดร้อน
เออ อืม อื
อืม
ม
นี่คือดาวแบบนี้คนปีจอมีดาวอะไรแรงๆ3ดวงมั่ง
อ่า
อืม
ดวงที่1คือดาวสวยผัวอายุดับ
อายุ
อืม
สุขภาพอย่างเงี้ย
1อายุดับนี่คือต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพ
สุขภาพ
อืม
ระวังเรื่องอนาคตของตัวเองในเรื่องของหน้าที่การงานทุกอย่าง
อืม
ค่ะ
ดาวตัวนี้ไม่จะเกี่ยวสุขภาพอนาคตของงานด้วย
อ๋อ การงาน
นะครับการงานและอาชีพด้วยจะมีผลกระทบอย่างรุนแรงดาวดวงนี้จรมาหาคนปีจอครับนี่ทำนายที่เราทำนายเพราะเราต้องพูดเรื่องดาวเหล่านี้
อืม
ครับ
เวลาการทำนายไม่จะบอกว่าปีจอปีนี้เป็นอย่างนั้นเนี่ย
อืม
อืม
ถ้าผม ก็พูดได้ จะเอาตรรกะตรงไหนพูดอะ
อืม
ตรรกะเหล่านี้คือมาจากดาวจรเหล่านี้ไง
ค่ะ
ถูกต้อง
นะครับสองดาวปีจอมีดาวอะไร ที่กระทืบเข้าไปอีกนะดวงที่สองคือดาวหลังกัง ภาษาจีนเรียกหลังกังแปลว่าอะไรลูกกง โอกาสที่จะมีเรื่องคดีความ
อ๋อ เออ
เรื่องฟาร์มเรื่องศาลเรื่องของ เรื่องเก่ามาย้อนหลังใหม่เช่นบางคนเคยมีเรื่องราวจากตรงโน้นที่หายไปหลายปีจะ
ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะติดคุกมีเยอะ
ก็ประมาณนั้น return กลับมา
ประมาณนี้นะ อืม
ไม่ติดคุกก็ต้องไปต่อสู้
ขึ้นลงขึ้นศาล
เรื่องคดีความงั้นคนที่ปีจอในรอบนี้มาบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องของเราอาทิเช่นเส้นสมมุติเนี่ยเราขับรถอยู่ดีๆแล้วเราพลาดเราเบี่ยงถนนไปเหมือนที่ผมยกตัวอย่างปีที่
ครับ
ค่ะ
แล้วไปเกิดอุบัติเหตุกับคน
เออ
อืม
ประกันหมดพอดีทำยัง
อ๋
อ่
ไงฮะ
อ่า
อเออ
า
นึกออกไหม
เออ
หรือพรบหมดพอดีทำยังไงฮะ
เออ
อะไรประมาณนี้ยันคนปีจอปีนี้ต้องระมัดระวัง
อืม
อืม
ดูให้รอบคอบไม่ว่าจะทะเบียนรถพรบหรืออื่นๆทุกอย่างเพราะคุณจำไว้นะคุณขับรถได้ดีแค่ไหนคุณมีโอกาสพลาดถ้าคุณไม่พลาดคนอื่นพลาดมาชนคุณ
ครับ
อืม
อืม
คุณก็มีโอกาสเดือดร้อน
อืม
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคำว่าปีชงไม่ใช่เราจะไปต้องชงเขาคนอื่นมาทำให้เราเดือดร้อนก็มีเยอะแยะไปนะครับ
ค่ะจริง
คำว่าชงนี่ไม่ใช่กาแฟใส่ในแก้วแล้วตัวเองมันจะชงได้มันต้องเอาน้ำร้อนจากอันหนึ่งมาเทนะถ้า
อ่า
อืม
น้ำร้อนเทลงไปถ้าไม่มีกาแฟก็ชงกันไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> เราเข้ามุกของอาจารย์คนหนึ่ง
อืม
<laughs> นะท่านชอบชงไงไว้วันหลังชงไปถวายท่านด้วย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นต่อนะครับมีดาวแปะโฮ่ดาวเสือขาวตัวเนี้ยเป็นตัวที่ก่อให้เกิดคนจีนเขาเรียกเป็นดาวที่ร้ายที่สุดในหนึ่งในจำนวนดาวจร
เสือขาว โอ้
คนที่โดนแบบนี้มักจะมีเรื่องของปัญหาครอบครัวเรื่องของอื่นๆเข้ามาจรราศีปีมะแม่ครับ
อืม ปี อ่า
มาแม่
จริงๆมะแม่เนี่ยมัน 25% นะจริงๆตามหลัก
อ่า
อ๋อน้อยถือว่าน้อยให้
นะแต่ปีนี้ผมให้ 50
อ้าว
50
ผมให้แหกแนวกว่าสิงแสทั้งแผ่นดินเพราะทำไมเพราะดาวร้ายมันทะลึ่งเยอะฝ่า
อืม
อ
อ๋อ
อ๋อื
ม
ปีฉลูดาวดีเยอะฝ่า
อ๋อ
อืม
จริงๆฉลูมันต้องอยู่หมายเลข3 ผม
ค่ะ
อืม
สับฉลูไปอยู่หมายเลข4มีเจ้าเดียวของแผ่นดินที่สับมะแมอยู่หมายเลข3เพราะ
อืม
อืม
มะแมที่ทำไมผมสับหมายเลข3เพราะดาวร้ายเยอะฝ่า
อืม
อืม
เราก็เอาดาวร้ายที่ขึ้นเพราะต้องการคำว่าเปอร์เซ็นต์เพื่อให้คนระวังไงแต่ถ้าเรียงตามสัตว์เค้งไห่ชงเนี่ยมะแมต้องอยู่หมายเลข3
อ่า
ครับ
แต่ผมไม่สับอยู่ข้างหลังเพราะว่า ฉลูมันน้อยฝ่า
อืม
เพราะฉะนั้นมาแม่เนี่ยดาวร้ายเต็มเลยแต่มาแม่เอาดาวร้ายก่อนดาวร้ายมีดาวกวงเสาะนะดาวเรื่องของเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีแพะทุกรอบนะจะต้องเสียในเรื่องของความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นคือหมายว่าคนที่ปีแพะปีนี้ไปไลฟ์สดไปคอมเมนต์ไปทำอะไรไปพูดอะไรกับใครจะสร้างความเดือดร้อน
อ๋
อื
ให้กับตัวเอง
อืม
แพะรับบาป
อืม
อ๋อ
อันที่สองดาวทะเลาะพิพาทเกิดคดีความ
อืม
อืม
เนี่ยดาวดวงนี้จะเป็นแบบนี้ดวงที่สาม นะต้องระมัดระวังเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลเทียงสวดแปลว่าดาวฟ้าลงทัน
อืม
โอ้
คนที่เป็นปีแพะต้องระมัดระวังเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องธรรมชาติและที่สำคัญทำอะไรต้องมีคุณธรรมจริยธรรมไม่งั้นฟ้าดินลงโทษคือภาษาชาว
อืม
อืม
บ้านเรียกกรรมเก่าตัวเองลงโทษ นะ
ครับ
นี่ดาวคนปีแพะมีดาวดีอยู่ดวงหนึ่ง
อ่า
ดาวจันทร์จรทับงั้นดาวคนปีแพะจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้รับความสงสารเมตตาจากคนอื่นและที่สำคัญมีโอกาสได้เงินได้ทองที่ดี
อืม
แต่ขณะเดียวกันโทษทั้ง3อันน่ากลัวไม่ได้แพ้ ดาวดีหนึ่งดวง
อืม
ดาวดีมีดวงเดียว
อ
โอ้
ื
แต่ดาวร้าย3ดวงเต็ม
ม สามดวง
อืม
ๆนี่คือคนปีแพะดังนั้นเราจะสังเกตเลยว่าไม่ว่าใครจะทำเรื่องของประชาสัมพันธ์นะ
ครับ
ในเรื่อง คนที่เกิดในปีเหล่านี้ระวังคำพูดที่ก่อโทษภัยและตัวเองต้องขึ้นไปปะทะไม่ว่าจะเป็นนักข่าวก็ดีสื่อมวลชนอินฟลูเอนเซอร์หรืออื่นๆก็ดีที่เกิดในปีรอบนี้
อืม
ครับ
ระวังปากครับสิ่งแรกคุณได้ประโยชน์แต่คุณก็ต้องเสีย คนเป็นที่สูญเสียนั่นแรกไม่คุ้มครับ
สุดท้ายก่อนปีฉลูปี
เอาไปสุดท้ายแล้วอืม
ปีฉลูครับ
ฉลู อืม
นะปีฉลู 25% แต่จริงๆมันอยู่อันดับ3นะ 25% เพราะปีฉลูปีนี้มีดาวร้ายจรเล็กๆอยู่แค่2ดวงคือดาวกวงจิคือดาวปัญหาปากเสียงครอบครัว
อ๋อ อ่า
นะแล้วก็ความสัมพันธ์ทางครอบครัวแต่ดาวปีฉลูมีดาวใหญ่ๆที่ดีๆหนึ่งคือดาวเทียงเต็กคือดาวคุณธรรมฟ้าดาวดวงนี้ส่งเสริมให้คนปีฉลูมีหน้าที่ยศถาบรรดาศักดิ์การงานดีฮะปีนี้
อ่า อ๋อ
อันที่สองเป็นดาวฮกแชร์คือดาววาสนาส่งเสริมให้ชีวิตมีโอกาสได้เจริญเติบโตแต่
อืม
อีกอันหนึ่งปีฉลูที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องสุขภาพโรคระบาดโรคติดต่อโควิดลองโควิดหรืออื่นๆมันจะ
อ๋อ
อ๋อ
เกิดขึ้นในตรงนี้เรื่อง
อ่า
ครับ
สุขภาพนิดหน่อยแต่มันเป็นดาวเล็กฮะ
อืม
อืม
แต่ดาวใหญ่มีคุ้มครองจึงเหลือ 25% ไง
อืม
อืม
นี่คือ
ครับ
4 ปีแห่งเคราะห์และก็4เฮงแห่งปีนี้ครับ
แล้วอาจารย์คะคือสมมุติเนี่ยอย่างเรารู้แล้วว่าเราเป็น4 ปีแห่งเคราะห์เนี่ย
ครับ
เราควรไปไหว้หรือไม่ควรไหว้อาจารย์เอาเงี้ยความเชื่อ
เออทีนี้พอเราได้ฟังอาจารย์เมื่อกี้นี้แล้วคนชงเอ้ยเริ่มกลัวแล้วเอาแล้ว
เออ
ไม่ต้องกลัว
มันมีวิธีแก้วิธีอะไรไหม
เออ
คืออย่างนี้
ครับต้องไปไหว้อะไร
ผมจะบอกให้ฟังว่าคนที่เราไปหาหมอนะ
ครับ
คนที่เราไปโรงพยาบาลเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าโรงพยาบาลเนี่ยเวลาเขาโรงพยาบาลไม่ได้เป็นโรงพยาบาลขายยานะฮะเขาขายการรักษาก่อน
อืม อืม
อืม
วัดและสถานที่ก็เหมือนกันคุณไปโรงพยาบาลเนี่ยไปรักษาเนี่ยไปรักษาเสร็จเนี่ยเขาก็ต้องมีจ่ายยาเป็นเรื่องปกติใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่
ครับ
การจ่ายยาก็คือวิธีแก้และวิธีรักษาให้หาย
ค่ะ อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยวัดและสถานธรรมต่างๆวิธีการไปทำวิธีปัดเคราะห์ไปทำบุญนั่นก็คือเหมือนการรับยา
อ่าครับ
อ๋อ
เขาไม่ได้เปิดมาเพื่อเป็นคลินิกขายยานะครับ
อืม
เขาเปิดมาเพื่อขายการรักษา
อืม
เออ
อื
ปีชงคือเหมือนที่คุณไปโรงพยาบาลไปตรวจแล้วไปรู้ว่าสมมติเนี่ยคุณเป็นโรคนั้นๆหมอมีหน้าที่อย่างหมอดูก็เหมือนหมอโรงพยาบาลมีหน้าที่ตรวจว่าคุณเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
อืม
ส่วนคุณจะไปซื้อยาข้างนอกกินเองหรือจะจ่ายยาที่โรงพยาบาลอันนี้เป็นนิติเป็นส่วนบุคคล
อืม
เหมือนคุณดูดวงของผมดูใบเตือนดวงผมผมไม่ได้ตังคุณแม้แต่หนึ่งแดงในเพจของผมนะ
อ๋อ อืม
แต่คุณจะไปทำพิธีเหมือนคุณไปซื้อยาจะไปทำพิธีที่วัดจีนจะไปทำพิธีที่จีเต็กลิมหรือจะไปทำพิธีตามศาลเจ้าเป็นสิทธิของคุณ
ครับ
อืม
ถูกไหมหมอดูไม่ได้เงินแม้แต่1 บาทแต่ผมใช้เวลา2 เดือนในการทุ่มเทเพื่อมหาชน
อืม
นี่คือสิ่งที่ผมเสียสละ
ค่ะ
และพลีตัวเองเพื่อประโยชน์ให้กับสังคม
ครับ
ใครบอกหมอดูได้ตังค์ช่วยยกหน่อยว่าผมเป็นหมอดูที่ดูฟรีมา20
อืม
กว่าปีไม่เคยได้เงินจากการทำนายดวงผ่านตรงนี้แม้แต่หนึ่งแดงเลย
ค่ะ
แต่การทำนายคือการรักษาเหมือนหมอโรงพยาบาล
อืม
เสร็จปุ๊บในโรงพยาบาลทุกอัน
อืม
เขาไม่ได้ขายยาแต่เขาก็มียาแต่หมอสั่งยาไปคุณจะไปซื้อในโรงพยาบาลก็ได้ก็ไม่ได้มีใครว่าหรือคุณจะไปซื้อนอกโรงพยาบาลก็ได้เหมือนคำทำนายของผมในเพจจีเต็กลิมคุณอ่านความคอมเมนต์ของผมแล้วคุณจะเชื่อศรัทธาก็ได้หรือคุณจะฉีกทิ้งไปก็ได้ไม่มีประโยชน์สำหรับตัวผมแต่เป็นประโยชน์สำหรับตัวคุณที่คุณจะต้องเกิดขึ้นนั้น
คือ
อืม
และคุณควรระวังนั้นหัวใจของผมเพียงทำหน้าที่ให้คุณไม่ประมาทนี่คือหัวใจของผมและหวังให้คุณมีลมหายใจกับผมเจอกันได้ทุกปี
อืม อืม
หัวใจของหมอดูมีเท่านี้เหมือนหมอโรงพยาบาลในการที่ทำหน้าที่รักษาคนไข้ให้คนไข้มีลมหายใจออกจากโรงพยาบาลจบสิ้นหน้าที่ของหมอ
อืม อืม
นี่คืออาชีพและจรรยาบรรณของความเป็นหมอในวันแรกที่ผมได้ครอบครูแบบนี้
ค่ะ
ครับก็นี่คือเรื่องราวของอาจารย์กวงนะ พุทธสถานจีเต็กลิมอยู่ที่ตำบลศรีจุฬา
ใช่ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเข้ามาข้างในก็มาไหว้ได้จะมีชัยชินเยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภไทยสวยเยะเทพเจ้าที่คุ้มครองดวงชะตาหรือจะแม่กวนอิมองค์ใหญ่หรือจะเป็นไฉตัวเอี๊ยะที่ว่าเป็นหยกองค์เดียวในโลกนี้
ครับ ใช่สิงเอียะ
องค์ชัยชินเยะ
ครับ
เป็นเนื้อหยกองค์เดียวองค์ใหญ่ในโลกนี้ก็เข้ามาไหว้ได้มาบูชาสักการะจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำรายการอาจารย์กวงอวยพรให้ท่านที่ชมรายการทั้งในประเทศและต่างประเทศหน่อยครับเชิญครับอาจารย์กวง
ครับ ในโอกาสที่เราจะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนและ เป็นปีที่เรา เปลี่ยนผ่านระหว่างจากฮวงจุ้ยยุคที่8สู่ยุคที่9ในการเปลี่ยนแปลง ถือว่าเป็นพลังของโลกนับจากนี้20 ปี ในฐานะ ที่ผมได้เป็นโหรจีนนะครับแล้วก็ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์อีกทั้งด้วยบุญกุศลที่ผมได้สร้างวัดสร้างสถานธรรมต่างๆและบุญกุศลที่ผมได้สร้างมาตลอดนี้จงเป็นพลังบุญเกื้อหนุนให้ท่านผู้ชมในรายการที่ ได้ชมในรายการนี้จงได้ปัญญาได้ความรู้ และสามารถนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของชะตาชีวิตของท่าน ตัวท่านและครอบครัวตลอดจนบริวารของท่าน จงได้พลังบุญนี้ทุกคนทุกท่านเทอญ
ครับสาธุครับ
อ่าสาธุ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ